คุณเคยไหมที่คุณจำไม่ได้ว่าคุณไปเก็บไฟล์ไว้ที่ไหน หรือว่าคุณอยากจะ access ไฟล์เดียวกันจากคอมหลาย ๆ เครื่อง งั้นคุณมาถูกที่แล้ว เพราะวันนี้เราจะมาประกอบ NAS จากซากคอมเก่ากันนะครับ เราไปเริ่มกันเลย NAS คืออะไร NAS ย่อมาจาก Network Attached Storage นะครับ ซึ่งคือระบบ Storage ที่เราสามารถ access ได้ผ่านทาง Network หรือพูดง่าย ๆ มันคือที่เก็บไฟล์ที่เราสามารถเข้าถึงได้ผ่านเน็ตบ้านของเรานั่นเอง ระบบ NAS นั้นมีขายอยู่เป็นสำเร็จรูปได้ตามร้านขายคอมทั่วไป หรือเราก็สามารถประกอบคอมเองเพื่อมาเป็นระบบ NAS ของเราได้ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ผมจะทำวันนี้นะครับ โดยเราจะใช้อุปกรณ์จากคอมเก่าที่อาจจะมีแต่ไม่ได้ใช้งานอยู่ โดยสเปคที่ผมจะใช้จะเป็น i7 3770 บนเมนบอร์ด dell optiplex 9010 นั่นเอง พร้อมแรม 16 กิก และเคสที่ผมจะใช้นะครับ จะเป็นเคส ASSA Silentium 920B ที่ผมเคยใช้ในวิดีโอคอมขุดเชียร์นั่นเอง Power Supply ที่ผมใช้ก็จะเป็น Cooler Master MWE 550 และที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือ Hard Drive 1 TB 3 ลูก พร้อม SSD M.2 บนตัวแปลง M.2 เป็น PCIe นั่นเอง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มประกอบคอมกันเลยครับ การประกอบก็ผ่านไปได้ดีนะครับ แต่ระหว่างนั้นผมเจอปัญหาอยู่ 2 อย่าง 1. ตัว pin front panel ของเมนบอร์ดตัวนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้พร้อมกับ front panel ของเคส dell เท่านั้นนะครับ แต่ผมไปเจอฟอรัมอันหนึ่งที่เขาเอาขาแปลง front panel มาใช้กับเคสธรรมดาได้ ผมก็เลยเอา pin out diagram ที่เขาทำมา มาใช้เพื่อทำขาแปลงของผมเองนะครับ และหลังจากผมประกอบคอมเสร็จ ผมก็เจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งคือเมนบอร์ดไม่สามารถบูตด้วย SSD M.2 ได้ ปัญหานี้น่าจะเป็นเพราะว่าเมนบอร์ดเป็นเมนบอร์ดเก่า ที่มาจากสมัยที่ยังไม่มี SSD M.2 บอร์ดก็เลยไม่รองรับนะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนแผน เนื่องจากบอร์ดนี้มีช่อง SATA อยู่แค่ 3 สล็อต ผมก็เลยต้องเปลี่ยนจากฮาร์ดไดรฟ์3ลูก เหลือแค่ 2 ลูกนะครับ และในอีกช่องหนึ่งผมก็เลยจะเปลี่ยนเป็น SSD SATA ของ Hikvision ตัวนี้นะครับ เมื่อถึงเวลาที่เราต้องลงระบบปฏิบัติการหรือ OS นะครับ ระบบปฏิบัติการที่ผมจะใช้ก็จะคือ Truenas Core เพราะว่ามันเป็นระบบปฏิบัติการที่มีความนิยมสูง Open Source และที่สำคัญที่สุดนะครับ มันฟรี โดยการติดตั้งก็จะคล้ายกับการลง OS ธรรมดา อย่างแรกเลย เราต้องสร้าง bootable USB drive ของ OS นั้น โดยไปที่เว็บไซต์ของ Truenas และดาวน์โหลดไฟล์ ISO มา ต่อมาเราก็จะเอาไฟล์ ISO ไปลง USB drive โดยผมจะใช้โปรแกรมชื่อ Balena Etcher เมื่อเราเสียบ USB drive เข้าคอม และเปิดโปรแกรมแล้ว เราก็สามารถสร้าง bootable drive ได้เลย โดยเลือกไฟล์ ISO และ USB drive ที่เราจะใช้ หลังจากที่เรากด flash เราก็รอจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็เอา USB flash drive มาเสียบที่ NAS ของเรา และเปิดเครื่องได้เลย ระหว่างนั้นเราก็ต้อง boot เข้า USB flash drive ของเรานะครับ ต่อมาเราก็ต้องเลือกอันแรก boot Truenas installer หรือรอ auto boot 10 วินาที เมื่อขึ้นหน้านี้เราก็เลือกอันแรกที่เขียนว่า install slash upgrade นะครับ ต่อมาเราก็เลือก drive ที่เราจะลง Truenas ไว้เลย ของผมก็จะเป็น SSD ที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ต่อมามันก็จะเตือนไว้นะครับ ว่าทุกๆ ไฟล์ทุกอย่างบน SSD นั้นจะถูกลบไป เราก็กด yes เพื่อยืนยันนะครับ และเราก็สร้าง password ของเรา หลังจากนั้นมันก็จะให้เลือกนะครับ ว่าเราอยากจะ boot เป็น UEFI หรือ BIOS ของผมผมจะเลือกเป็น BIOS นะครับ เพราะว่า mainboard ที่ผมใช้เป็น mainboard เก่า ต่อมาผมก็จะเลือก create swap นะครับ และอย่างสุดท้ายเราก็รอ Truenas install ให้สำเร็จนะครับ เมื่อเราเข้ามาใน Truenas เป็นครั้งแรกนะครับ Truenas ก็จะ set up ทุกๆ อย่างอัตโนมัติเลย ซึ่งจะใช้เวลาสักพักหนึ่ง เมื่อเสร็จแล้ว Truenas ก็จะมีให้ IP address มาตรงนี้นะครับ แต่ของผมยังไม่ได้ต่อสายแลนมันก็เลยยังขึ้นอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวผมไปต่อสายแลนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาอีกที โอเคครับ ตอนนี้เราก็ต่อสายแลนเรียบร้อยแล้ว เราก็มาที่คอมอีกเครื่องเพื่อเริ่ม setup ได้เลย อย่างแรกเรามาที่เบราว์เซอร์และพิมพ์ IP address ของ Truenas ลง URL และมันก็ควรจะขึ้นหน้าอย่างนี้นะครับ อย่างเคสของผมก็จะเป็น 192.168.1.60 นะครับ ต่อมาเราก็ log in ด้วย username ที่จะเป็น root และ password ก็คือ password ที่เราเลือกไว้ตอนเราลง Truenas ตอนแรกนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้ว เราก็จะเห็นหน้าแดชบอร์ดอย่างนี้ การตั้งค่าอันแรกที่ผมจะเริ่มทำนะครับ ก็คือการเปลี่ยน IP address ให้เป็น static หรือไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเอง โดยเราจะต้องเข้าไปใน network และ interface และเราก็มาที่ edit นะครับตรงนี้ โดยเราจะปิด DHCP และเปลี่ยน IP address เป็นค่าที่เราต้องการนะครับ และเราก็กด test changes เพื่อทดสอบว่ามันใช้ได้หรือเปล่า และเราก็สามารถทดสอบ IP ได้เลย เมื่อเราล็อกอินเข้ามาใหม่แล้ว มันก็จะถามว่าจะ save changes หรือเปล่า เราก็กด save เพื่อยืนยันนะครับ และต่อมานะครับ เราก็จะมา set up hard drive ของเรากันได้เลย เราไปที่ storage pool และก็ add นะครับ โดยที่เราจะ create new pool นะครับ อย่างเคสของผม ผมจะทำเป็น mirror drive 2 ตัวนี้นะครับ ซึ่ง mirror จะคล้ายๆกับ RAID 1 หรือการเอา drive 1 ตัวมาเป็น redundancy หรือการป้องกันไฟล์สูญหายในเคสที่ hard drive ของเราเสียหายนะครับ แต่ข้อเสียของการทำแบบนี้ก็คือผมจะมีจำนวนเก็บอยู่แค่ครึ่งหนึ่งหรือ1เทราไบต์นั่นเอง และเมื่อเราเซตค่าที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว เราก็กด create ได้เลย ต่อมาเราจะสร้าง data set ชื่อ storage ซึ่งจะเป็นโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บไฟล์ของผมนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องสร้างก็คือ user โดยเราเข้าไปใน account และ users และสร้าง username และ password ของเรา พอเสร็จแล้วเราก็อย่าลืมเช็ค Microsoft Account ด้านล่างตรงนี้ด้วย เพื่อที่จะให้ user ที่เราสร้างขึ้นมานะครับใช้ NAS ได้ เราก็ต้องมาที่แก้ไข permission ของ dataset ของเรา โดยผมจะเซต ACL preset เป็นให้เป็น restricted และให้ apply user และ group ที่ผมสร้างขึ้นมาด้วยนะครับ และอย่าลืมเช็คด้านล่างที่เขียนว่า apply user และ apply group ด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ อย่างสุดท้ายที่เราต้องเซตนะครับ ก็จะเป็นการสร้างแชร์นั่นเอง ซึ่งถ้าเราจะใช้ Windows นะครับ เราจะต้องสร้างเป็น Windows Share หรือ SMB Share นั่นเอง เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็กด Add เลือก Dataset ที่เราจะเปิด และตั้งชื่อนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด Submit ได้เลย เมื่อเราทำทุกอย่างแล้ว เราก็มาลอง Access NAS ของเรากันได้เลย กด Map Network Drive ต่อมาเราก็พิมพ์ทับ backward slash 2 ตัวเลข IP ของ NAS และทับ backward slash อีกตัวหนึ่งและชื่อของ SMB share ที่เราสร้างเอาไว้เมื่อกี้นี้นะครับ และอย่าลืมเช็ค box ตัวนี้ที่เขียนว่า connect using different credentials นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เช็คตัวนี้ มันจะใช้ Microsoft Account ของเราในการล็อกอินนะครับ และเราก็ล็อกอินได้ตามด้วย user ของเรา และเพื่อทดสอบนะครับ เราก็จะสร้างโฟลเดอร์และไฟล์ทดลองดูว่าทุกอย่างเป็นไปได้ตามที่เราเซตไว้ตอนแรกนะครับ มาสรุปกันนะครับสำหรับวันนี้เราก็ได้ประกอบ NAS จากอุปกรณ์คอมเก่าๆ ที่มีระบบการป้องกันไฟล์สูญหายในสถานการณ์ที่ฮาร์ดไดรฟ์เสียหายนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe หรือถ้าใครมีข้อสงสัยอะไร ก็สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ